ขอกราบสวัสดีทางช่องอาจารย์สอครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันกำหนดการฌาปนกิจศพของคุณพ่อเทพบุตรเสียงฮิตสาธิตทองจันทร์ครับ ผมในนามคนฮู้จักนะครับ แล้วก็ติดตามวิธีการมาตลอดตั้งแต่เพิ่นเสียชีวิตนะครับ ก็สิมาเล่ากำหนดการให้พี่ให้น้องนะครับ ฟังกันจักนิดหนึ่งครับ มื้อนี้นะครับ คิดว่ารถจะติดนะครับ อยู่ที่อำเภอกุฉินารายณ์อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับ บ้านทองจันทร์เนี่ย ลูกศิษย์ของคุณพ่อคำเกิงทองจันทร์มาหมดทุกคนอย่างแน่นอนครับ วงหมอลำเก่า วงหมอลำที่เคยร่วมงานการแสดงกันกับไอ้นิตสาธิตทองจันทร์เนี่ย ทุกคนพร้อมใจที่สิมาส่งพี่นิตสาธิตทองจันทร์เฮาเป็นมื้อสุดท้ายอย่างแน่นอน เพราะว่าคุณงามความดีนะครับ ที่ลาวเป็นศิลปินสร้างสมมานี่ ศิลปินทุกคนที่มางาน หรือว่าบ่มางานก็ซ่างครับ รู้ซึ้งแก่ใจว่าลาวเป็นคนดีอีหลี มื้อนี้ก็ มื้อวานนี้นะครับ เอพจนา โอพจนานะครับ สาวแง่เกติยานะครับ ก็ได้เดินทางมาถึงงาน แล้วก็ปักหลักนอนอยู่ที่เฮือนของพี่ดาเนี่ย หรือว่าเฮือนคุณพ่อสาธิตทองจันทร์เฮานี่นะครับ เพื่อสิอยู่ฮอดมื้อนี้นะครับ อยู่ฮอดมื้อนี้เพื่อสิร่วมกำหนดการพิธีให้เสร็จสิ้นครับ ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่สุดในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ผู้ใดสิเดินทางมานะครับ มื้อนี้ก็ต้องพยายามมาแต่เช้าจักหน่อยครับ เพราะถ้าสายมา เลาะสิเคลื่อนศพ เลาะสิทำพิธีนี่ ผมบอกเลยว่าเต็มที่ครับ กำหนดการของมื้อนี้นะครับ ในวันที่ 13 กันยายน 2568 นี่ 9 นาฬิกาตรงนี่สิมีพิธีบวชหน้าไฟอยู่ห้ารูปครับ ห้ารูปนี่ก็สิเป็นลูกหลานนะครับ ลูกแน่หลานแน่ คนฮักคนแพงแน่ครับ 11 นาฬิกานี่ครับ สิเริ่มเคลื่อนศพนะครับเด้อ เริ่มเคลื่อนศพของไอ้นิตสาธิตทองจันทร์ครับ ออกไปสู่วัดหนองหูลิงนะครับ บ่ไกลดอกครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ วัดหนองหูลิง ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ 13 นาฬิกานี่คือบ่ายโมงนะครับ ก็จะเป็นพิธีทางศาสนาครับ บ่มีปัญหาครับ พวกประธานในพิธีจุดเทียนส่องธรรมนะครับ ศาสนพิธีต่างๆ ก็สิจัดจากบ่ายโมงนะครับเด้อ 14 นาฬิกานี่ครับ จั่งสิมอบปัจจัย มอบทุน มอบพัดลมต่างๆ ของหลายๆ ที่เฮามาโฮมกันนะครับ พัดลมนี่ผมว่าสิได้ ห่วย ว่าสิบ่หารถ 10 ล้ออยู่บ่ครับ <laughs> แต่เห็นผู้ใดมาก็ถือพัดลม เพราะว่าแต่ว่าเป็นการดีได้ครับ เพราะว่ามันใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นของมอบแทนที่ใช้ประโยชน์ได้ บ่คือของส่วนอื่นที่แต่เผาถิ่มซื่อๆ เนาะครับ แต่ใน 14 นาฬิกานี่ก็สิมีทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับ เตรียมเปิดงานด้วยผู้มาร่วมงานอย่างยิ่งใหญ่ก็คือผู้จัดการกรุงไทยออดิโอนะครับ ซึ่งไอ้นิต สาธิต ทองจันทร์ ลาวอยู่กรุงไทยนะครับ ลาวบ่ได้เข้าอาร์สยาม ลาวบ่ได้เข้าแกรมมี่ ลาวบ่ได้เข้าไสครับ ลาวอยู่สังกัดอยู่กรุงไทยออดิโอหม่องเดียวนะครับ ตั้งแต่มื้อแรกนะครับ ที่เข้าไปเป็นนักร้อง จนฮอดมื้อวายชนม์ของพี่นิต สาธิต ทองจันทร์เฮาครับ เป็นคนรักเดียวใจเดียวครับ เมียก็มีผู้เดียว โอ พจนากล่าวทั้งน้ำตาว่า ไอ้นิตนี่ลาวเป็นคนดีคักอีหลี ลาวว่า นี่ครับ ผมเบิ่งในเฟซแล้วก็ถ่ายกำหนดการนะครับ เพิ่นก็เตรียมงาน เตรียมโต๊ะ เตรียมเก้าอี้อยู่วัดหนองหูลิงนะครับ นี่ เตรียมพร้อมเรียบร้อยครับ เก้าอี้เป็นพันๆ ตัวนะครับ สิเตรียมทำพิธีในมื้อนี้นะครับ ก็เลยถ่ายมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ กำหนดการที่เอามาบอกนี่ เพราะว่าผู้เดินทางไปสิได้ฮู้จักว่าพิธีการเพิ่นเริ่มจากจักโมงเท่าใดนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องเตือนกันบอกกันครับ แต่ทุกคนก็คงจะฮู้อยู่แล้วครับผม ว่ามื้อนี้บ้านของลูกศิษย์ของคุณพ่อคำเกิง ทองจันทร์ไปโฮมกันอย่างแน่นอนครับ การทอดผ้าบังสุกุลนี่ครับ คงจะเริ่มจากนะครับ ห้าชุดใหญ่นี่ เขาเรียกว่าเบญจมุทิตาอาลัย เบญจะหรือปัญจะนี่แปลว่าห้าครับ มุทิตาแปลว่าความพลอยยินดี ในสิ่งที่ผู้อื่นได้ดี เขาเรียกว่ามุทิตากิจ มุทิตาอาลัยก็คือพลอยยินดีพร้อมใจมาส่งนะครับ คนแรกที่สิทอดเนี่ยก็คือพ่อวิทยา คนที่สองก็คือพี่หมอลำวีรพงษ์ วงศ์ศิลป์เฮา ลาวเป็นหัวหน้าสมาคมหมอลำจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ คนที่สามเดือนเพ็ญ อำนวยพร คนที่สี่ครับ เฉลิมพล มาลาคำ คนที่ห้าแพรวพราว แสงทอง นี่ครับ คือห้าชุดใหญ่ครับ เพิ่นเลยเอิ้นว่าเบญจมุทิตาอาลัยนะครับ แปลว่าถวายห้าชุดเด้อครับเด้อ นี่คือกำหนดการครับ หลายอย่างครับ มื้อนี้ที่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกนะครับ แล้วก็เพิ่นก็สิได้แสดง ทำการแสดงโดยศิลปินในค่ายที่ไปร่วมงานของกรุงไทย ของลูกศิษย์ของคุณพ่อคำเกิง ทองจันทร์ครับ ประมาณนี่แหละครับ ในยกแรกสิประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 นี่ครับ แล้วก็ทำพิธีจนจบแล้วก็สิเป็นการแสดงไงครับ นี่คือเอ พจนาครับ เดินทางลงมาหาอ้ายหาชาย มื้อวานเนี่ยเพิ่นเดินทางมาครับ แล้วก็นอนอยู่เฮือนของอ้ายสาธิต มื้อนี้เพิ่นก็คงจะไปร่วมงานจนแล้วพิธีครับ ทุกคนมุ่งหน้าหมายตามา แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ย พี่เฉลิมพลต้องมาแต่เช้าแล้วครับ กับครอบครัวต่างๆ สิเดินทางมานะครับ ผมก็เบิ่งจากเฟซ ผมก็สิลอยไปถ่ายงานพิธีต่างๆ มาให้พี่ให้น้องเฮาได้รับชมกันครับ นี่พรชัย วรรณศรีครับ เดินทางมานำกันกับเอ พจนาครับ ผู้ร้องเพลงกลิ่นแป้งแห่งความหลังนะครับ โอ พจนา เอ พจนา สาวแง่ เกติยา สาวที่ร้องเพลงลมพัดตึงด้านภูกระดึงเมืองเลยที่ดังๆ ก็มาแล้วครับ เมื่อวานนี่ก็เห็นมาพูดในงานนะครับ ในหน้าศพนะครับ ทุกคนทุกศิลปินครับ แม่งานหลักครับ พี่เดือนเพ็ญ อำนวยพรนะครับ ผู้ที่โด่งดังอยู่ ณ ปัจจุบันแล้วก็ยังอยู่ เป็นลูกศิษย์ของอันต้นๆ ของคุณพ่อคำเกิง ทองจันทร์ครับ ทองจันทร์โปรโมชั่น หรือว่าคุณพ่อคำเกิงนี่เพิ่นมีหมู่พวกที่แต่งเพลงหลายนะครับ ได้ข้อมูลมาจาก FC ที่เพิ่นให้ความเห็น เพิ่นแสดงความคิดเห็นมาก็เลยจำได้ว่า คนที่ร่วมแต่งเพลงนะครับ หรือว่าปั้นนักร้องร่วมกัน สิมีอยู่สามคนใหญ่ๆ หลักๆ ที่เก่งๆ หนึ่งก็คือคุณพ่อคำเกิง ทองจันทร์ครับ สองก็คือคุณพ่อประสาน เวียงสีมาครับ ประสานศิลป์ เวียงสีมานะ ชื่อเต็มเพิ่น สี่คืออาจารย์สุพรรณ ชื่นชมครับ พี่น้องก็อาจสิได้เห็นในปกเทป เคยแสดงเทป เคยซื้อเทปมาสิคันอ่านเบิ่ง แต่ว่าส่วนมากคนมีแต่ฟังเทปซื่อๆ เด้อครับ บ่ค่อยไปอ่าน แต่อ่านเบิ่งว่าเพิ่นสิแจ้งเบิ่งว่าผู้ใดเป็นคนแต่งเพลงนั้นเพลงนี้ครับ อันนี้ แต่ว่าผมนี่เป็นคนสลอจักหน่อย คันซื้อหยังมานี่สิมักสิอ่านเบิ่งผู้อยู่เบื้องหลังครับ เพราะเบื้องหน้านี่ฮู้อยู่แล้วว่าพี่สาธิต ทองจันทร์เป็นคนร้อง เบื้องหลังต่างๆ ผมก็จะฮู้คือกันว่าผู้ใดแต่ง ผู้ใดแต่งเพลงหยัง ผู้ใดเฮ็ดเพลงหยังนะครับ คือเพลงของอ้ายพรศักดิ์นี่ก็สิเป็นอาจารย์คำหอมนั่นนะ พ่อเฒ่าลาวนั่นล่ะครับ พ่อของเมียลาวนั่นล่ะ ครูคำหอมนี่ก็ โอ้ แต่งเพลงเก่ง ผู้หนึ่งที่แต่งร่วมๆ กับครูคำหอมก็สิแม่นอาจารย์สุมทุม ไพริมบึงนะครับ แต่งเพลงหลายๆ เพลงครับ อันนี้ของพี่นิตนี่คือกันครับ ก็สิมี บ่ว่าแต่ของพี่นิตละ ของค่ายของคุณพ่อคำเกิงเนี่ย ลูกศิษย์ของเพิ่นทั้งเบิดเนี่ยครับ ใหญ่ๆ ก็คืออาจารย์คำเกิง อาจารย์ประสาน เวียงสีมา อาจารย์สุพรรณ ชื่นชมครับ ขอบคุณข้อมูลจาก FC ที่ให้ความเห็น ลงความเห็นมานะครับเนาะ ก็เลยเอามาเว้าให้สู่พี่สู่น้องฟังครับ มื้อนี้เตรียมการเรียบร้อยครับ ศิลปินมากมายคงสิมุ่งมาหมายตาลงมาสู่บ้านหูลิง ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ อย่างแน่นอนครับ ล้นหลามอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องคอยติดตามครับ กดติดตามผมครับ อาจารย์ ส.สุรไกร อย่าเบิ่งในดอกนะครับ เบิ่งในดอกคือเบิ่งซื่อๆ แล้วก็ผ่านไปครับ ซอยกดติดตาม กดแชร์ กดยกโป้ให้แน่ บ้านเฮาเขาเอิ้นกดไลค์ครับผม ซอยกันนะครับ มื้อนี้ผมสิเกาะติดสถานการณ์นะครับ พิธีฌาปนกิจศพของพี่นิต สาธิต ทองจันทร์ครับ สุดท้ายครับ แม่นว่าผู้ใดสิมาแต่ไสก็ซ่าง ย้อนมาด้วยความดีของพี่นิต สาธิต ทองจันทร์ของเฮา คนเฮา สิ่งที่เหลือไว้ในโลกนี้คือคุณความดีนะครับ พี่น้องก็สิจดจำภาพที่นักร้องคนหนึ่งที่โด่งดังที่สุดในภาคอีสาน คือพี่นิต สาธิต ทองจันทร์ครับ ใส่เสื้อแดงพายแคนโส่งขาว หรือใส่เสื้อน้ำเงินพายแคนโส่งขาว ใส่เสื้อสีขาว พายแคนขึ้นร้องเพลง ภาพนั้นจะจำติดตาของเฮาบ่ลืมครับ นี่คือคนดีศรีสังคมของคนกาฬสินธุ์ครับ หนุ่มกุฉินารายณ์ เจ้าลืมอ้ายละบ่ก้อนคำนี่ครับ คือเพลงแด่แฟนสาธิตครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนวยอวยชัย แสดงมุทิตาจิตคือกันครับ ขอให้อ้ายไปดีถึงสุข สู่สุคติภพ อยู่สวรรค์ชั้นฟ้า สวรรค์เจ็ดชั้น ให้อ้ายเรียกอยู่เด้อนะครับ แล้วกลับลงมาเป็นนักร้องที่ดังที่สุด กล่อมแฟนๆ อีก ไปเกิดใหม่ถึงสุข มีแต่ความผาสุกตลอดไป สาธุ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม